ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปอจะมาทำน้ำจิ้มขนมจีบนะคะ ซึ่งวันก่อนปอก็ได้ทำคลิปขนมจีบไปแล้ว แต่วันนี้เรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มขนมจีบนะคะ ทำง่ายๆกันเลยนะคะ ก่อนที่ จะไปดูวิธีการทำนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ปอเพื่อที่ปอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะทำกันนะคะ เริ่มจากพริกแดงเลยนะคะ ค่ะ ก็ผักชีค่ะ ค่ะ รากผักชีนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ จิ๊กโฉ่วค่ะ หรือว่าซอสเปรี้ยวนั่นเองนะคะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ น้ำส้มค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ เรานำหม้อมาแล้วค่ะ ปอจะใช้กระบวยนี่ตวงนะคะ ขนาดกรัมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกรัมนะคะ เอามาเริ่มกันเลยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ไปเลย ซอสฝาเขียวหนึ่งค่ะ ตามด้วย จิ๊กโฉ่วนะคะ สองค่ะ ค่ะ ตามด้วยน้ำส้มค่ะ น้ำส้มหนึ่งนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำสองค่ะ ทำกันง่ายๆเลยค่ะ น้ำเปล่าสี่ค่ะ คือเราใช้อันไหนตวงก็คือต้องใช้อันนั้นนะคะ คือขนาดปริมาณให้เท่าเท่ากันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ทำกันง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงอยู่ที่สองค่ะ สอง ค่ะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้น้ำตาลทราย เสร็จแล้วเราก็ นำพริกมาหั่นค่ะ ค่ะ หั่น แล้วเรานำรากผักชีไปโขลกนะคะ ไปโขลกรากผักชี แล้วก็นำไปตั้งไฟกันได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้เรานำมาตั้งไฟกันแล้วนะคะ แล้วก็มาเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ น้ำตาลทรายแดงละลายนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วค่ะ นี่คือเราทำน้ำจิ้มขนมจีบสูตรเจนะคะ สูตรเจเราทำเป็นสูตรเจกันอยู่ค่ะ อย่าให้ไฟแรงมากจะอ่อนไปมากนะคะ เอาไฟใช้ไฟกลางๆนะคะ ได้แล้วค่ะ ทำกันง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แล้ว คนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรอสักพักนะคะ ค่ะ พอเราคนน้ำตาลทรายแดงเริ่มละลายแล้วนะคะ เห็นไหม เริ่มจะไม่ได้ยินเสียงแล้ว ตอนแรกเราจะได้ยินเสียงน้ำตาลทรายใช่ไหมคะ อันนี้คือน้ำตาลทรายละลายแล้วค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปต่อไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ เรานำ รากผักชีที่เราโขลกไว้นะคะ อันนี้คือรากผักชี โขลกมาแล้วเรียบร้อย ลงเลยค่ะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวก็สามารถเพิ่ม ได้นะคะ เพิ่มความเปรี้ยวได้นะคะ สูตรไม่ตายตัวนะคะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบหวาน ค่ะ อยู่ที่ ของคนทำเลยนะคะ ว่าคนทำที่ ชอบรสชาติแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ปอทำขายอยู่นะคะ อยู่ที่ร้านโชคดีอาหารเจจังหวัดนครพนมนะคะ ถ้าใคร มาจังหวัดนครพนมสำหรับท่านไหนที่ทานเจก็เชิญแวะมาทานได้นะคะ ทำกันง่ายๆค่ะ น้ำจิ้มขนมจีบสูตรเจนะคะ รอให้เดือดค่ะ นี่ถือว่าเป็นจบขั้นตอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ นำพริกลงเลยค่ะ ถ้าคนไม่ชอบเศษรากผักชีนะคะ ที่ว่าเราโขลกไม่ละเอียดเนี่ยค่ะ เราก็กรองออกก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ มากรองเอารากผักชีออกนะคะ นี่เอารากผักชีออก เสร็จแล้วก็ น้ำพริกลงเลยค่ะ พริกที่หั่นไว้ค่ะ ลงเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเราเคี่ยวนานมากเกินไปก็จะขมนะคะ อย่าเคี่ยวนานเกินนะคะ อันนี้โอเคนะคะ ถือว่าจบขั้นตอนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยนะคะ จัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นการจบขั้นตอนแล้วนะคะ จัดเสิร์ฟไปเรียบร้อยนะคะ นะคะนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามปอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ